เก็บไว้เก็บไว้เจอแน่วันนี้เจอแน่ อู้เดี๋ยวนะ ขออนุญาต อันเนี้ย โทษนะอันนี้อาหลง อันนี้คุณทันยม ใครอะเทวนาถ <laughs> เทวนาถ ไม่ อันนี้น่าจะยะบุตรปะ อันนี้น่าจะยะบุตรอันนี้ ต้นไม้ของไม่เอาไม่เอา คุณแก้วตาปะ อุ๊ยอันนี้คือ ภูมิ แคนว่า โซ่คุณมากเลย สิ่งโซ่คุณมากเลย อันหนึ่ง ช่วยด้วยค่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีผีสี่ตนที่ได้มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย ผีสี่ตนที่ว่างๆนั้นก็คิดขึ้นมาได้ว่า
ว่า
มา
มาเรามาเปิดคาเฟ่กันเถอะ
เรามาเปิดคาเฟ่กันเถอะ
อเวจีคาเฟ่
พี่พี่ครับ ที่บ้านมีแมวหรือยัง ถ้ายังไม่มี สนใจรับแมวตัวนี้ไปเลี้ยงต้อยดูไหมฮะ
เรียกเลี้ยงต้อยแปลก
ปิ้งปังปิ้งปัง ของหวานและเครื่องดื่มพร้อมแล้วล่ะค่ะ ในท่านสามารถยกมาเสิร์ฟแก้วได้เลยนะคะ
โทษนะ เราจะเห็น แมว ในคาเฟ่เราจะเห็น ต้นไม้เดินได้ <laughs> เราจะเห็นต้นไม้เดินได้ในคาเฟ่แล้วเราก็จะเห็น รถในคาเฟ่เสิร์ฟปึ้งปึ้งปึ้งอยู่ในร้าน โอ้ย
นี่เด็กดีน่ะ ต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะรู้ไหม เอ๊ะมื้อนี้ไม่มีตังค์จ่ายเหรอ สงสัยจะต้องมาเป็นสาวน้อยเวทมนต์
ยะบุตรคะ ยะบุตรอย่าร้องสาวลำวงนะคะ อย่านะคะ อย่าไปสาวลำวงนะคะ
ไม่ใช่สิ พนักงานเสิร์ฟร้านเราแล้วล่ะ
ไม่ต้องเติมน้ำตาลในกาแฟหรอกครับ เพราะแค่คุณ ก็หวานพอแล้ว
อะไรนะคะ ขออีกทีสิ ขออีกทีสิ
น้ำตาลในกาแฟหรอกครับ เพราะแค่คุณ ก็หวานพอแล้ว
ไม่ต้องเติมน้ำตาลหรอกครับ ผัดกะเพรา แค่ฆ่าคนก็หวานพอแล้ว ผัดกะเพราเติมน้ำตาลด้วยเหรอแล้วคาเฟ่ขายผัดกะเพราด้วยเหรอ หรอ หรอคะ หรอ หรอ คือ ดิฉันหูไม่ดีหรือว่าไมค์เขาไม่ดีคะ เออ เออเออเออ
แล้วพบกันนะคะ
แล้วพบกันนะคะ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิม <laughs> เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ VTG เอ้ยรักเขานะคะรักเขามัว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  <laughs> อย่างแย่ปะละปะละเดี๋ยวไปโพสต์ต่อ